แต่ว่าตัวนั้นมันแข็งนะ เฮ้ย ก็ธรรมดา เดี๋ยวมากินกับตำแตง เจ้า สบายดี มาวันนี้แหละครับ แก้วพ่อใหญ่เลี้ยวคือเก่าพี่น้อง สบายดีพี่น้องทั้งฝั่งไทย ฝั่งลาว ทั้งต่างประเทศด้วยเลย มื้อนี้บรรยากาศเหมาะกับการกินส้มพี่น้อง ครึ้มๆ คือฝนสิตก มา มา ตำหมากแตง โอ้ย แม่บ้านมาตำให้ อาหารแก้ง่วงพี่น้อง ตำหมากแตง มาเด้อพี่น้องเด้อ อื้อหือ แกล้มกับผักกวางตุ้งมื้อ กวางตุ้งบ่ หรือว่าผักกาดซ้อมพี่น้อง แก้ง่วงได้คือกันเด้อพี่น้อง ตำหมากแตงยามบ่ายพี่น้อง เมนูแก้ง่วงพี่น้อง บรรยากาศกำลังแล้วข้าวใหม่ๆ พี่น้อง ข้างหลังพ่อใหญ่เลียว พ่อใหญ่เลียวกำลังแล้วข้าว ก็เรียกเบิ่ง EP พ่อใหญ่เลียวปั้นข้าวหรือว่าตัดข้าวไปเบิ่งได้พี่น้อง มีอยู่ ครบเซตในคลิปเดียวเลยพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ตำบักแตงก่อนพี่น้อง โอ้ เข้าทางเพิ่นได้พี่น้องเอ้ย แก้ง่วงได้ดีนะ โอ้ เผ็ดอยู่เด้อพี่น้อง แต่ว่ามันสิบ่เผ็ดพี่น้อง โอ้ ยาวเลยพี่น้อง บาดนี้เผ็ด เอา EP นี้ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง ผู้ใดมักแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องแก้วพ่อใหญ่เลียวนะพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจพ่อใหญ่เลียวคลิปใหม่พี่น้อง มื้อนี้ได้ตำบักแตงพี่น้อง โอ้ย เผ็ดคัก โอ้ย คือว่าสิบ่เผ็ดแต่ดอก เอา อย่าลืมกดติดตามไว้เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ของพ่อใหญ่เลียวเด้อพี่น้องเด้อ เอา EP นี้เอาประมาณนี้นะพี่น้อง